สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
คนที่เป็นคู่รักกันเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเจอทั้งความรู้สึกที่มีความสุขแล้วก็ความเศร้าปะปนกันไปแต่ถ้าหากมีความรู้สึกเศร้าเสียใจมากกว่าความสุขคุณควรเริ่มพิจารณาดีๆแล้วนะครับว่ารักครั้งเนี้ยมันใช่หรือเปล่าจะดีเหรอครับถ้าหากคบกันแล้วต้องมานั่งคิดมากนั่งทุกข์ทนทรมานเพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีสัญญาณเตือนดีๆมาฝากเพื่อนกันส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับใน4สัญญาณเตือนความรักครั้งนี้มีแต่เจ็บ มาเริ่มกันที่ 1 หลอกตัวเองว่ามีความสุขทั้งที่มีคำถามอยู่ตลอดเวลาถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถามตัวเองว่ามีความสุขหรือเปล่าเขารักคุณจริงไหมนั่นแสดงว่าคุณกำลังลังเลนะครับและไม่มั่นใจกับความรักครั้งนี้เอาซะเลยความรักที่ดีคุณจะต้องมีความสุขมากกว่ามานั่งถามตัวเองแบบนี้นะครับ 2. เป็นฝ่ายเดียวที่เรียกร้องความสนใจก็เพราะว่าเขาไม่ค่อยสนใจคุณไม่เห็นว่าคุณเป็นคนสำคัญถ้าสำคัญจริงจะได้รับการเอาใจใส่มากพอคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งเรียกร้องอะไรจากอีกฝ่ายเลยนะครับ 3. ไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองคุณรู้สึกว่าคุณต้องพยายามทำอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ตลอดเพื่อให้เป็นที่ประทับใจของคนรักโดยที่ไม่มีมุมไหนที่คุณเป็นตัวของตัวเองได้เลยความสัมพันธ์แบบนี้ไม่มีความยั่งยืนหรอกนะครับคุณเองจะรู้สึกอึดอัดและกลัวอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะทิ้งคุณและถ้าคุณไม่ทำอย่างที่เขาพอใจนั่นเอง 4. รู้สึกเหมือนไม่มีเขาทั้งๆที่คบกันอยู่คุณโดดเดี่ยวว้าเหวและรู้สึกเหมือนต้องเผชิญทุกอย่างคนเดียวในเวลาที่คุณมีปัญหามองไปก็ไม่เจอเขาเขาเพียงแค่พูดคำว่ารักเท่านั้นแต่พฤติกรรมของเขากลับทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เหลือใครเลยนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆเจอสถานการณ์ดังกล่าวควรไตร่ตรองได้แล้วนะครับว่าควรจะอดทนต่อไปอีกไหมกับความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ขอย้ำเลยนะครับว่าความรักที่ดีต้องมีความสุขมากกว่าความทุกข์อย่างไรก็ดี Nakashima Mark Channel ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ